ค่ะแต่ในช่วงแรกไปติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ายังคงหลั่งไหลมาร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณศาลา100 ปีโรงพยาบาลศิริราชอย่างต่อเนื่องค่ะ พสกนิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศนะคะรวมถึงคณะนักเรียนนิสิตนักศึกษาข้าราชการพ่อค้าประชาชนยังคงทยอยเดินทางมาร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณศาลา100 ปีโรงพยาบาลศิริราชอย่างต่อเนื่องอาทิคณะครูนักเรียนโรงเรียนบริหารธุรกิจอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านดาลาอำเภอละงูจังหวัดสตูล คณะครูนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาคณะครูนักเรียนโรงเรียนหัวไทรบำรุงราษฎร์อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาคณะวัฒนธรรมอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาสมาคมผู้สูงอายุนครภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตชมรมเกษตรบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ดิฉันเนี่ยมีความเชื่อว่าคนไทยทุกๆคนรวมถึงตัวดิฉันเองเนี่ยรักในหลวงมากๆถึงแม้ว่าท่านจะไม่ทราบหรือว่าไม่มีใครรู้ว่าเรารักมากน้อยเพียงไรเนี่ยแต่สิ่งที่เราคนไทยทุกคนทำได้ก็คือการรักและก็สามัคคีกันนะคะเพื่อให้พระองค์ท่านเนี่ย ทรง รู้สึก ปลาบปลื้มแล้วก็ ภูมิใจในตัวคนไทยแล้วก็ อยู่กับพวกเราชาวไทยไปตราบนานเท่านานค่ะ
ก็ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งอะนะคะ ก็คงรักพระองค์ท่านเหมือนทุกๆท่านที่ชมอยู่อะนะคะ ถามว่าอยากให้คนไทยทำอะไรก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด รับผิดชอบงานของตนเองให้ดีที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยมันก็จะดีเองนะคะ คงเป็นสิ่งเล็กๆที่ทำได้ง่ายๆไม่ต้องใหญ่โตมากมายนะคะ
พวกเรามีความรักพระองค์ท่าน เพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทย แล้วเราก็จะตอบแทนแผ่นดิน ไทยด้วยความรัก เหมือนที่ท่านทำกับ ประเทศไทยค่ะ
สำหรับยอดผู้ร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณศาลา100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้รวมทั้งสิ้น 1,393,284 รายชื่อค่ะเฉพาะวันนี้นะคะมีผู้ลงนามถวายพระพรจำนวน 5,829 รายชื่อ